ชื่อนิกนะคะ ก็ จริงๆน่าจะเป็นแฟนคลับลับๆเหมือนแบบไม่เคยไปร่วมงานใดๆที่ เกี่ยวกับพี่แอมเลยนะคะหมายถึงว่าไม่ได้มีโอกาสไปร่วมงานศพหรือว่าไปร่วมงาน meeting ในครั้งแรกเลยค่ะเป็นแบบว่าแฟนหนังสือค่ะซึ่งเรื่องแรกแล้วก็เป็นเรื่องที่ คิดว่าเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นดรีมแลนด์ ค่ะเพราะว่า จริงๆมีโอกาสได้อ่านหลายเรื่องแล้วก็ สะสมหนังสืออยู่หลายๆเล่มเช่นเดียวกันแต่ว่าเล่มแรกที่เคยอ่านตอนนั้นยังเป็นวัยมัธยมอยู่ค่ะก็ไปอ่านที่ร้านหนังสือแล้วก็ไปเจอเล่มดรีมแลนด์เป็นเล่มแรกที่ได้อ่านแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาซื้อเป็นของตัวเองนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็อยากแต่ว่าที่บ้านอยากให้แบบอ่านหนังสือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปหาแนวว่าตัวเองชอบอ่านหนังสือแบบไหนได้บ้างซึ่งในยุคที่นิ้งเรียนหนังสืออยู่ช่วงมัธยมก็เขาจะฮิตนิยายแจ่มใสกันก็เลยพยายามลองดูไปทางรักใสๆสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่าอ่านแล้วไม่อินหรืออ่านไม่จบเล่มก็เลยพอไปเจอ ลักษณะแนวทางแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าชอบแบบอ่าน ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็โชคดีที่เหมือนที่บ้านก็สนับสนุน ให้ซื้อได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมแต่ว่าพอดีว่าสำนักพิมพ์ณตอนนั้นอยู่ไม่ได้ไกลบ้านมากนักก็เลย มีโอกาสได้ไปซื้อที่สำนักพิมพ์แล้วก็พอเราทำงานโตมาก็ไปซื้อเองที่ตามงานหนังสือเคยมีโอกาสเจอพี่แอมจริงๆแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็คือตอนที่ไปแจกลายเซ็นที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถ่ายรูป เป็นที่ระลึกกันไปแล้วก็ จริงๆเหตุผลที่ชอบดรีมแลนด์ด้วยคือจริงๆก่อนหน้าที่จะมางานก็คือไป research ดูว่าในห้องเราในบ้านเราเนี่ยมีเล่มไหนเพราะว่าก็เลือกยากเหมือนทุกคนว่าเลือกยากมากที่จะเลือกแค่หนึ่งเล่มที่เป็นเล่มโปรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เล่มดรีมแลนด์เพราะว่าอาจจะด้วยวัยนะตอนนั้นที่เรายังเรียนอยู่เพราะว่าดรีมแลนด์มันจะมีความเป็น coming of age เนาะเป็นแบบเป็น teen horror novels ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มันจะค่อนข้างเหมือนเป็นแบบพวก survival game หรืออะไรอาจจะถูกจริตเราด้วยแล้วก็ เป็นเกี่ยววัยนักเรียนนะตอนนั้นพอดี ก็เลยอินเป็นพิเศษกว่าเล่มอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีโอกาสสะสมมาด้วยเรื่อยๆซื้อเป็น box set ซื้อเป็นอะไร ต่างๆมากมายจนแล้วก็ติดตามผ่าน Facebook Profile ของพี่แอมตลอดค่ะจนแบบได้รู้ว่าเขาไลฟ์สไตล์เป็นยังไงหรือว่า ไปทำงานมีโอกาสได้ร่วมงานกับ ช่องทีวีมากมายนะคะแล้วก็ รวมถึงอัปเดตตอนที่อาการที่ป่วยด้วยนะคะก็แบบคิดถึง